สวัสดีพี่น้องชาวบอนไซที่เคารพทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งครับกับบอนไซลูกทุ่ง สำหรับวันนี้นะครับผม มีตอไม้ ตอหนึ่งนะครับ ซึ่ง เพิ่นว่ามี น้องที่รู้จักกันนะครับเขาขุดมาฝากนะครับ ก็ เลยถือโอกาสว่าจะ นำลงกระถางนะครับนำนำลงปลูกในกระถาง แล้วก็ ในขณะเดียวกันก็จะทำ <coughs> ทำเป็น ทำคลิปเพื่อให้ พี่น้องสมาชิกนะครับได้ รับชมกันนะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่า พี่น้องหลายๆท่านยังเป็นมือใหม่กันอยู่นะครับ ก็เผื่อว่า จะได้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะครับสำหรับการขุดหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตุ้มดินมานะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตุ้มดินมา เพราะว่า เขามีความทนทานพอสมควรนะครับ ไม่ตายนะครับ ขุดมาก็สามารถลงกระถางได้เลย หรือไม่ขุดมาถ้ายังไม่พร้อมสามารถแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ สองสาม วัน ก็ยังได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลักษณะการขุดก็ขุดเผื่อ ขุดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ขุดตัดรากมายาวๆไว้ก่อนนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะเอามาลงกระถางเราก็ค่อยมา พิจารณาตัดแต่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของไม้ตอนนี้กันนะครับ เริ่มจาก ฐานรากนะครับ สันรากเขาให้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ ก็มีรากอยู่ สามเส้นนะครับสามเส้นรากแก้ว ตัวนี้ต้องตัดออกนะครับตัดออก เพราะว่ามันจะลงกระถางยากนะครับเพราะกระถางที่เราจะปลูกนี่มันต้องเป็นกระถางที่บางนะครับเพราะฉะนั้นรากแก้วเนี่ยหรือส่วนที่ ยื่นลงไปด้านล่างเนี่ยเราต้องตัดออกนะครับ ตัดออก เรากำหนดตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับเวลาได้ตอไม้มา เราเราเราตัดตั้งแต่ทีแรกเลย นะครับ ไม่ว่ากระถางเลี้ยงเราจะมีความความลึกพอเราก็ต้องตัดออกเลยนะครับเพราะว่า <coughs> เวลาเวลาเราเลี้ยงเข้าไปนี่ เวลาจะขึ้นกระถางจริงนะซึ่งกระถางจริงต้องมีลักษณะบางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราตัดไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับจะเป็นการดีไม่ใช่ว่าเลี้ยงจนจบแล้วค่อยไปตัด ก็อาจจะเสี่ยงกับ ไม้อาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดตั้งแต่ทีแรกเลยคือตายก็ตายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับรอดก็รอดนะครับ <coughs> ก็จากสันรากขึ้นมาลักษณะไม้ลักษณะลำที่เขาให้มานะครับเป็นไม้โคนคู่นะครับมีลำประธานมีลำ รองลงมาอีกนะครับมี สงสัยจะเป็นรอยปลวกนะครับรอยปลวกปลวกกินมานะครับ มาถึงตรงนี้ ก็มีตา มีตาอยู่นะครับก็ ควรที่จะตัดเผื่อไว้นะครับ ตัดเผื่อยาวไว้ก่อน ผมคือจะลงแบบนี้ ลงแบบทั้งทั้งที่ยาวๆไว้เลยนะครับ แล้วก็ เวลาเขาแตกตาออกมาเราค่อยมาเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเวลาเราได้ตอไม้มา ก่อนที่เรา จะลงกระถางเนี่ย เราต้องกำหนดเลยนะครับว่าเราจะเอาทิศทางไหนเป็นหน้าไม้นะครับ โดยพิจารณาจาก สันรากนะครับ สันรากแล้วก็ลักษณะของลำต้นนะครับ ถ้าจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ สำหรับไม้ตอนนี้ก็คงจะเป็น ไม่หน้าไม่ด้านนี้ ก็ด้านนี้นะครับ เป็นได้ทั้งสองทาง เราก็ต้องลง เราค่อยพิจารณาเวลาไม้เขาแตกตามา ค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า ด้านไหนควรจะเป็นหน้าไม้ แต่ดูจากสันรากเนี่ยเป็นได้ทั้งสองหน้านะครับ หน้านี้ก็เป็นได้ พอได้อยู่ หน้านี้ก็พอได้ หน้านี้ก็พอได้นะครับ ครับ <coughs> ก่อนที่เราจะลงกระถางเราก็ต้องมาตัด มาตัด ส่วนที่มันยาวเกินไปออกก่อนนะครับ ในส่วนของ การพิจารณาจุดที่เราจะตัดนะครับ ตัดรากว่าเราจะตัดสั้นตัดยาวขนาดไหน เราต้องพิจารณาจาก กระถางนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองกระถาง อันแรกคือกระถางเลี้ยง กระถางเลี้ยงนี่ มันต้องเป็นกระถางใหญ่อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคือกระถางจริงนะครับ กระถางจริง <coughs> กระถางจริงที่เราจะ นำมา ปลูกต้นไม้เวลาที่ไม้เราจบนะครับ เวลาที่เราสร้างต้นไม้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งขนาดของกระถางจริงต้องมีความสัมพันธ์กับทรงไม้ แล้วก็ขนาดของขนาดของโคน โคนไม้นะครับว่า เขามีขนาดใหญ่ขนาดกว้างขนาดไหนนะครับ มันจะสัมพันธ์กับความหนาของกระถางนะครับ ซึ่งจะได้ นำเสนอในลำดับต่อๆไปนะครับ ก็ <coughs> อย่างตอนนี้นะครับ ผมก็จะตัดประมาณ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะตัดประมาณนี้ นะครับ ส่วน ส่วนรากฝอยเล็กๆเนี่ยพวกนี้เนี่ย จะยังไม่ตัดออกนะครับ เอาไว้ให้เขา ทำหน้าที่นะครับลำเลียงอาหารขึ้นไปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการแตกกิ่งในการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงเขา จบเรียบร้อยหรือใกล้จบนะครับ เราเอาไปขึ้นกระถางจริง เราค่อยโชว์ฐานราก โชว์ฐานราก ไม้ตอนนี้ผมจะโชว์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราคือเราต้องกำหนดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่า เนี่ยเราเราจะโชว์ประมาณนี้ พอพอเรากำหนด กำหนดได้ เราก็จะรู้ถึงจุดตัดแล้วว่าเราควรควรจะตัดตรงไหนนะครับ เข้าใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว ส่วนรากที่เหลือ รากพวกนี้ ถึงเวลาเราค่อยตัดออก ตัดออกนะครับเพราะว่า ตัดออกก็ไม่เป็นไรเพราะถึงเวลานั้นรากที่เราจะเอาเนี่ยเขาก็จะมีรากฝอยแตกออกมานะครับ โดยลักษณะของหมากเล็กหมากน้อยเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับ ครับหลังจากที่ ตัดได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะมาทา ทาปูนนะครับเป็นปูนแดงนะครับปูนปูนปูนกินหมากนะครับ ก็เป็นปูนแดงก็ได้ปูนขาวก็ได้นะครับ ก็ ทาได้ก็ดีครับแต่ว่าสำหรับหมากเล็กหมากน้อยนี่ เคยนะครับเคยแบบไม่ทาก็ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทาไว้ก็ดีนะครับ กันเชื้อรานะครับ คุณเอ่อคุณสมบัติของปูนแดงนี่คือเขากันเชื้อรา ทาไว้ ประมาณนี้ ก็ บางต้นผมก็ไม่ทานะครับแต่ <laughs> ก็ไม่เห็นเขาเป็นไรแต่ว่า มีก็ทาไว้ เผื่อเขาจะ แข็งแรงเร็วขึ้นนะครับ ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อรา เราอาจจะ คือเป็นผลดีครับเป็นผลดีกว่าที่ไม่ทา ไม่ทาก็ได้แต่ทาก็ดีประมาณนั้น ตามรอยตัดต่างๆ ส่วนของ ปลาย ผมจะ ผมจะตัดลงมาอีกนิดนึง ตัดเข้ามาอีกนิดนึง คงพอได้อยู่ นะครับส่วนลำนี้ ส่วนลำนี้ เราอาจจะต้องได้ใช้ตานี้เพราะว่ามีรอยมาตรงนี้ รอยซากมาถึงขนาดนี้แถวนี้คงจะไม่แตกคงจะไม่แตกตรงนั้น ตัดแต่งพอให้เรียบพอ เอาแค่ให้เรียบพอ โอเค ก็ เช่นเดียวกันครับทา สีแดงไว้ โอเคก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็จะ เอาลงปลูกกันสำหรับ การเอาลงปลูกในกระถางนะครับเป็นกระถางเลี้ยงนะครับตัวนี้เป็นกระถางเลี้ยงเป็นกะละมัง เจาะรูไว้นะครับเพื่อระบายน้ำ แล้วก็ มาดูถึงความ โอเค เราจะหมกไว้ก่อนนะครับรากเราจะยังไม่โชว์นะครับ ในกระถางเลี้ยงนี่ เราจะหมกไว้ก่อน เพื่อว่าให้ราก รากฝอยเขาจะแตกเขาเขาจะมีการแตกออกมานะครับตามรอยตัดตามอะไรเนี่ยนะครับ เขาจะงอกใหม่อยู่ เริ่มกันเลย สำหรับเครื่องปลูกก็ อย่างที่เคยนำเสนอนะครับก็ขุยมะพร้าว แกบเผาแล้วก็ดินใบก้ามปู นะครับ ลองก่อนนิดนึง ไม่ใช่สิมันเป็นด้านนี้ นะครับ ได้ พยายามอย่าให้มีช่องว่างนะครับ เทคนิค ข้อสำคัญเลยล่ะนะครับอย่าพยายามอย่าพยายามให้มีช่องว่าง ใช้ อย่างตอนนี้คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า รากเขาไม่ไม่เยอะนะครับ ก็คง มีปัญหาแต่ถ้าตอนไหนที่ มีรากเยอะๆนะครับ พยายามเอาไม้ ลักษณะไม้ หรือ ไม้แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เพื่อว่าจะ ไม่ให้มีช่องว่าง เรา ครับหลังจากที่เราเอาเครื่องปลูกนะครับลงแล้วก็ อัดให้แน่นนะครับใช้ไม้ แหย่เครื่องปลูกนะครับเพื่อไม่ให้มีช่องว่าง ใต้รากนะครับไม่ให้มีช่องว่าง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ เอาใช้มะพร้าวมะพร้าวสับนะครับหรือมะพร้าวลูกเต๋านะครับคุมหน้าคุมหน้าเครื่องปลูกไว้นะครับ ก็ประโยชน์ก็มี เป็นช่วยรักษาความชื้นนะครับช่วยเก็บความชื้น ไม่ให้ เครื่องปลูกแห้งเร็วเกินไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ทำให้วัชพืชเกิดยากนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลารดน้ำ รดน้ำจากอาจจะเป็นจากสายยางนะครับ ฉีดลงไปนี่ ทำให้เครื่องปลูกไม่ กระเด็นหนีนะครับ จากนี้ก็ รดน้ำนะครับ รดน้ำแล้วก็ตามด้วย น้ำยา บี วัน นะครับน้ำยา บี วัน เพื่อ น้ำยา บี วัน ผสมน้ำแล้วก็รดนะครับเพื่อ ช่วยให้ไม้ฟื้นตัวเร็วนะครับ ช่วยให้รากระบบราก เจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับน้ำยา บี วัน ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการนำตอไม้ขุด ลงปลูก เพื่อที่จะเลี้ยงในกระถางนะครับ ก็ เป็นรูปแบบ ของบอนไซลูกทุ่งนะครับซึ่งอาจจะคล้ายหรือแตกต่างกับท่านอื่นๆก็ ให้พี่น้อง แยกแยะเอานะครับว่า ส่วนไหนที่พอที่จะเป็นประโยชน์นะครับก็นำไป ใช้ได้นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่าน หลังจากนี้นะครับเราก็จะยก ไปเก็บ ไว้ในที่ร่มนะครับของผมจะเอาไว้ใต้ร่มไม้นะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับก็ โดยปกติก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ สิบถึงสิบห้า วันเขาก็จะแตกตาออกมานะครับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งเขาให้ เลี้ยงกิ่งให้ฟูก่อนนะครับเพื่อให้รากเขาเจริญเติบโตดีถึงเวลาหนึ่งนะครับก็จะประมาณสัก น่าจะ สาม สาม สี่ สาม สี่เดือนประมาณนี้ เราถึงจะมาคัดกิ่งเพื่อที่จะขึ้นทรงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ได้ แวะเวียนเข้ามาดูชมกันนะครับโดยเฉพาะแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาขอบพระคุณสำหรับ ทุกข้อความทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ได้ คอมเมนต์ลงมาให้กำลังใจกันนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำเสนอเกี่ยวกับการเอาตอไม้มาลงเลี้ยงในกระถางก็คงจะ จบลงเพียงแค่นี้ ก็ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ